สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามที่มาวางแนวทางของฮานอยพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดตามบ่ฮานอยมีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะ 4:30 5:30 6:30ก็จะมีรอบเฉพาะจิต 4:30พ่อแม่พี่น้อง มีเฉพาะจิตมีกาชาดมีสามัคคีเนาะใกล้เคียงกันช่วง 4:30ไปหา 5:30เนาะ 5:30จะเป็นของรอบพิเศษ 6:30จะเป็นรอบของปกติ ทุ่มครึ่งจะเป็นรอบ VIP เป็นจังใดมีผู้ใดโศกผู้ใดหมานนำเลขลับนางฟ้าบ่ เพราะว่าเลขลับนางฟ้าเข้าไปรอบเฉพาะจิตพ่อแม่พี่น้องหายากแน่จักหน่อยแต่ว่ากับมีเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีผู้เพิ่นเคยได้เคยปังเพิ่นก็ได้มาอยู่เนาะเข้าไป3ตัว โต๊ด2ตัวบนตัวเน้นตัวเจาะให้4หางเน้นให้แค่2หางเข้าตัวเน้นตัวเจาะอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับมาดามแล้วก็เซียนๆเนี่ยเนาะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะชอบของไผจิ้มของผู้นั้นมื้อนี้ขอให้โชคดีเป็นของพี่ของน้องเด้อ อ่ะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย4กับ6 2ตัว4หาง4 2 4 3 6 2 6 3เบิ้ลก็จะเป็น4 4 6 6 3ตัว3หาง4 6 2 4 6 3 4 4 6 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่4 2 4 3 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว4 6 3เด้อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เมื่อไปสิเป็นฮานอยลาวพัฒนา ลาวสามัคคีเนาะค่ะเนาะแล้วก็รัฐบาลไทยอีกโอ้ทำงานหนักกันสู้คนพ่อแม่พี่น้องกราบขอบคุญขอบคุณเซียนเซียน เนาะ ล็อกกี้พารวยเมื่อวาน เข้าไป2รอบ ไปรอบกาชาด7007พ่อแม่พี่น้องคะแล้วกลับไปรอบ พิเศษ8228เข้าตัวกลับแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเน้นให้แค่2หาง อ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 61 62 81 82 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 681 682 668 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 6 2 8 1 3 ตัวเน้น 2 หาง 681 682 นะคะอ้าวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกพารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชค เข้าไปสองรอบคือกันรอบเฉพาะจิต 1991เนาะค่ะเนาะแล้วก็ต่อด้วยรอบสามัคคีกับ9119อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อใหม่สิไปตัวใดเตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด 4 นอยถึง 5 นอย 4 กับ 5 2 ตัว 4 หาง 4 3 3 4 6 4 1 5 9 5 ตัวกันจะเป็น4 9พ่อแม่พี่น้อง2ตัว3 2 3ตัว2หาง1 3 4 1 1 3 4แล้วก็2 1 5เด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะแคปหน้าจอ2ตัวเน้นไป3หาง เน้นไปที่3 4 1 5 9 5 3ตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอ ถ้าใครจะไปกับแมวน้อยนำโชคแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา ของเลขมีที่มา ไปสองรอบคือกัน ไปรอบเฉพาะจิต9119ไปรอบสามัคคี1991อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องคือกันมื้อนี้เป็นจังใดมื้อนี้สิเป็นจังใดไปแบบใดมื้อนี้เลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง 5 นอย 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 6 2 6 3 8 2 8 3 เบิ้ลจะเป็น 6 6 8 8 3 ตัว 3 หาง 6 8 2 6 8 3 6 6 8 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 6 3 8 2 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 6 8 2 นะคะอ้าวแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของช่อเชษชัย ของช่อเชษชัยกับไปสองรอบคือกันพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปรอบสามัคคีเนาะไปรอบกาชาดก่อนกาชาดจะมาก่อนสามัคคีอยู่พ่อแม่พี่น้อง กาชาดไปรอบกาชาด1หาตรงๆเข้าตัวเน้นตัวจบ ต่อด้วยรอบสามัคคี5995มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับช่อเชษชัยหนุ่มหน่อยหน้ามนคนรูปหล่อแคปหน้าจอ แล้วไปต่อ ชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย7กับ9 2ตัว4หาง70 71 90 91เบิ้ลก็จะเป็น77 99 3ตัว3หาง790 791 779 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่70 91 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว791แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องดารามาดามก็ได้ไปน้ำมูรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปรอบกาชาด70ตรงๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดได้ไปก็มาดามบ่เมื่อวานนี่ ของ บางท่านบางคนจะหายากแน่จักหน่อยเนาะแต่ก็มีค่ะมีค่ะเอ้าผู้ใดยังบ่ทันไปมื้อนี้ไปไหมเน้นรอบพิเศษพ่อแม่พี่น้องไปรอบกาชาดก็บ่ปานใดแล้วเนาะ เพราะว่าเน้นรอบพิเศษได้ของมาดามอ่ะมื้อนี้ว่าสิไปรอบพิเศษบ่มื้อนี้ มาดามให้วันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย2เม็ดเดียว2ตัว4หาง23 24 25 26เบิ้ลจะเป็น22 3ตัว3หาง2 3 5 2 3 6 2 3 4ก่อนพ่อแม่พี่น้อง2 3 5อุ้ยจาก2 3 5อยู่ไสเนาะเจ้าก็ได้เรียน4ตัวพุ่นตัวนั้น2 3 4 2 4 5 2 2 6 2ตัวเน้น2หางเน้นที่2 4 2 5 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว2 4 5แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มก็ได้ไปหนึ่งรอบพ่อแม่พี่น้องค่ะว่ามื้อนี้ของเซียนหนุ่มสิเข้าสิปังอีกบ่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะของเซียนหนุ่มได้ไปรอบปกติ6446มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเซียนหนุ่มจับตามอง เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย 1กับ3 2ตัว4หาง 1910 3930 เบิ้ลก็จะเป็น 1133 3ตัว3หาง 139 130 113 2ตัวเน้น2หาง 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่ 3930 2ตัว3ตัวเน้น2หางคือกันพ่อแม่พี่น้อง 139 130เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณเนาะค่ะเนาะของซ่องสุวรรณบ่เดินเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย กราบขอโทษขออภัยของซ่องสุวรรณบ่ไปบ่ยางมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย8กับ0 2ตัว4หาง 83 84 03 04เบิ้ลจะเป็น 88 00 3ตัว3หาง 803 804 808 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 8403 3ตัวเน้น2หาง 803 808นะคะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณซ่องสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของดาดาพารวยเนาะของดาดาพารวยเมื่อวานบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าแม่นบ่ผ่านละเบิ่งคักอยู่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ดาดาพารวยให้มาวันนี้รูด4นอยถึง5นอย6กับ7 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี2ตัว3หางขอโทษขออภัย6 7 2 3 4 3 3ตัว2 3หาง3 6 7 4 2 3 6 4 3เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดาดาพารวย เพราะว่า ของเพิ่นมีหน่อยๆเลยเน้นให้ทุกหางเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณดาดาพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ